ไม่ได้หนีหายไปไหนแค่หนีไปตั้งหลักเท่านั้นคือความเคลื่อนไหวล่าสุดของหลวงพ่ออลงกตหรือพระราชวิสุทธิประชานาถเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรี หลังจากมีข่าวลือสะพัดไปทั่วเมืองว่าหลวงพ่ออลงกตตัดสินใจหนีแล้วด้วยการโพสต์ลอยๆคำเดียวของดร.ตินโพรักษานักอาชญาวิทยาคนดังด้วยคำว่าหนีหลวงพ่ออลงกตปรากฏตัวผ่านวิดีโอคอลถึงสื่อว่าอาตมายังอยู่ไม่ได้โกยเถยโยมซะหน่อยตอนที่หมอบีทูตสื่อวิญญาณถูกกระชากหน้ากากว่ามาแฝงตัวทำมาหากินกับเงินบริจาคของวัดพระพุทธบาทน้ำพุก็นับว่าเป็นข่าวใหญ่มากแล้วแต่ตอนนี้ทิศทางข่าวต้องบอกว่าเรื่องของหมอบีกลายเป็นประเด็นรองไปเลยสังคมกำลังโฟกัสและขุดคุ้ยไปที่ตัวหลวงพ่ออลงกตว่านี่แหละคือต้นตอปัญหาทั้งมวลไม่ใช่หมอบีหมอบีว่าแสบแล้วแต่จริงๆแล้วสถานการณ์วันนี้ต้องบอกว่าเป็นแค่มือไม้หรือเบี้ยของหลวงพ่ออลงกตอีกทีหมอบีมีนักร้องออนอุ๋งอดีตไอดอลวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท มาโผล่ร่วมเฟรมด้วยในฐานะน้องสาวเมื่อภพชาติที่แล้วของเขาหลวงพ่ออลงกตก็ถูกโซเชียลรุมขุดกันกระจุยกระจายจนมีข่าวลือถึงโลกสามใบของพระผู้ใหญ่มีสีกาสาวสวยลูกไฮโซหลายคนล้วนแต่ร่ำรวยเป็นพันๆล้านทุกคนมีสัมพันธ์เกี่ยวโยงกับวัดพระพุทธบาทน้ำพุบางเพจปล่อยข่าวแบบเอาเป็นเอาตายว่าพระบางรูปไม่ใช่แค่มีเมียหลายคนแต่มีแม่ยายมีลูกสาววัยสิบห้ามีชีวิตดีๆอยู่บนกองเงินกองทองของวัดมานานแล้วผู้คนสงสัยสีกาเหล่านี้รวยมาจากไหนรวยด้วยตัวเองหรือรวยจากเงินบริจาคของชาวบ้านนำมาสู่ฉายาแสบๆคันๆในโลกโซเชียลคือแย้มลพบุรีเทียบเคียงถึงหลวงตาแย้มแห่งวัดไร่ขิงขณะที่มีภาพข้าวของจำนวนมากซึ่งชาวบ้านบริจาคให้วัดพระพุทธบาทน้ำพุด้วยแรงศรัทธากลับถูกทอดทิ้งเป็นภูเขากองขยะไร้ค่าในตึกร้างของวัดยิ่งทำให้หลวงพ่ออลงกตถูกมองด้วยสายตาทางลบหนักขึ้นการเลื่อนชี้แจงกระทันหันของหลวงพ่ออลงกตซึ่งก็คือการหนีไปตั้งหลักเพื่อเตรียมหลักฐานก่อนนั้นส่อให้เห็นว่าสถานการณ์กำลังบีบรัดหลวงพ่ออลงกตอย่างหนักยิ่งกอดผ้าเหลืองแน่นเท่าไหร่ก็จะยิ่งโดนแรงกระชากผ้าเหลืองที่รุนแรงมากขึ้นเท่านั้นเพราะสังคมกำลังเอือมระอาสุดขีดกับโมเดลท้านรกระหว่างพระผู้ใหญ่สีกาและการรั่วไหลของเงินบริจาค